งวดนี้ให้สามกับสี่งวดนี้ให้สามกับสี่ระวังกอดคอกลับมาเด้อกันเรียกวิ่งให้สามกับสี่บางทีว่ากอดคอกันมากันกันที่หักแตก <laughs> มันออกสามสี่อ่ะจะลืมสามกับสี่มาแน่นอนขนาดสีหนาวเด้อ <laughs> มันออกสามสี่ดีอ่ะให้ซื้อไว้แน่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อไสวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะสวัสดีครับสวัส
อ่ะ มาตามสัญญาแต่ว่ามาช้า
มาทราบว่า
เพราะว่าพ่อไสวนัดวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบมาแล้วพ่อไสวบ่อยู่มื้อนั้น
แม่นไป
ว่าบ่สบายว่า
บ่สบาย
บ่ได้มาทำงาน
บ่ได้มาเฮ็ดงาน
อืมก็เลยก็เลยบ่ได้วันที่ยี่สิบเนาะ FC ที่รออยู่ก็โอ้เสียงรถนะ FC ที่รออยู่กับได้คือเก่าละเอามาตามกับบ่บ่ถือว่าช้าดอก เพราะว่าพ่อไสวเพิ่งจะมาเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
เอา
เอาบนก่อนเนาะ
เอาจังไดเที่ยวนี้
บนเดี๋ยวตัวเก่าแล้วบนอ่ะ
เบิดเลยแมันบ่ปล่อยทั้งบนทั้งล่างเบิดเลยมื้อนี้รอบเดียวจบอ่าเดี๋ยวผมจะเขียน
แม่น
FC เขียนไปพร้อมกันเด้อพ่อไสวงวดวันที่สอง
เอา
มค
มกรา
หกแปด
เป็นไปช่วงใด
เอาบาน
อ่าบนเอาบนสามกับสี่เอา
เอาบน
แม่นเรียกตัวเก่าเรียกตัวเก่าเด้เรียกตัวเก่าเอาตัวเก่าซะ
บน บนนี่จังไหนก็สาม
สามกับสี่ตัวเก่า
ตัวตัวไหนมันนี่สามกับสี่นี่
ตัวเก่ามันบ่ตัวเด่นบ่
ตัวเด่น
แม่น
ตัวเรียนนั่นแหละเนาะ
แม่นตัวแรกเนาะ
อ่ะ
เจ้าแฮงแหน่เพิ่นบ่ได้ยินเสียงเสียงรถมันดังโพด
สามกับสี่อยู่ไกลถนนอดเอา
แม่นสามกับสี่
เอาสามกับสี่
วิ่งได้ทุกสองตัววิ่งได้สองตัว
วิ่งได้ทั้งสอง
เออเพราะว่าบ่บ่มั่นใจว่ามันสิมาแต่มันมันแห้งคือกัน
อืมครับ
เอาว่าเลย
เอา FC ก็เขียนไปพร้อมกันนี่ละวิ่งบนสามกับสี่เด้อ
เอา ตัวเก่าจับคู่สามตัวก่อนนะเลือกสองตัวก่อน
เอาสามตัวเลยครับ
สามตัวแปด
แปดอย่างน้องบัน
แปดสี่เก้าเนาะไอ้สองชุดเริ่มกันน่ะบนอ่ะอ่า
สามตัว
แมน
แปดสี่เก้ากับ
แปดเก้าสามตัวเก้า
แปดเก้าสามอ้าวเขียนไปพร้อมกันพี่น้อง
แม่น อ่ะสี่เก้า
สองตัว
สี่เก้า
สอง
สองตัวบนบ่
สองตัวบนบ่ตัดตัดมาจากอันนี้บ่
แม่น สี่เก้า แม่น
สี่เก้า
มีจักหาง
มีสี่หางคือเก่าเหรอ
สี่หางคือเก่า
เขียนแถวยาวเลย
เอาเขียนตัวน้อยก็ได้ดอกอันนี้เดี๋ยวมันสิบ่พอสี่เก้า
แม่นเก้าสาม
เก้าสามสมีกับตัวใหญ่ดอก
ศูนย์สาม
ศูนย์สามอันไหนอีกบัน
นะ
อันไหนอีก
แปดสาม
แปดสามอ้าวมีแค่สี่หาง
สี่หางคือเขา
บน อันนี้บนเนาะ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ไว้เลย แยกไว้ให้เลยอ่ะ
เรื่องล่าง
ล่าง
ให้เม็ดเดียว
ล่างวิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งสอง
วิ่งสอง
หนึ่งสองสามนะแต่ว่าตัดเอาสอง
อืม
วิ่งสอง
แม่น
เอาตัวเดียวเลย
แม่นตัวเดียวซะเนาะ
วิ่ง
เพิ่นเพิ่นจะได้ตัวเดียว
อืม
มันหายตัวแล้วเพิ่นจะนั่นอยู่วิ่งสองเราตัวเดียวแล้วเอาถือกับถือว่าถือกับว่าถือเอาว่ามันได้ตัวนี้ละ
เลขสูตรเด้ก็เอาตามสูตรนั่นละเอา
เอาตามตัวแต่ว่าตามจริงมันสามตัวเพราะว่าให้สามตัวให้ให้ตัวเดียวให้ชุดเดียว
ครับ ครับ
เจ็ดสองอ๋อ
จับคู่
เจ็ดสองตัวเดียว
เจ็ดสองตัวเดียวเลยบอกคู่เดียวเลย
แมน แมน
ล่างเนี่ย
เอาตัวเดียว
แสดงว่าเป็นเลขพิเศษนี่นี่ตัวนี้
บอกว่าพิเศษเลยนะ
เอา
ลืมถามว่า สูตรของพ่อไสวเฮ็ดตรงกันจากสูตร
เออเนาะ
โอ้ย มันบ่ตรงกันแล้วมันกระจายนะ
งวดนี้
สิบ
กระจายอีกแล้ว
แต่ว่า
สองตัวกระจายคือเขา
มันกระจายเขา
มันเข้ามันเข้ากันจากสูตร
มันเข้ากันหาสูตร
เข้าหาสูตรอีกแล้ว
เขาหาสูตร
แม่นบ่บ่บ่เต็มมันได้นะ
ไม่เต็มบันได
บ่เตรียมสูตรบ่ได้เตรียม
แม่น
เจ็ดนั่นก็
เจ็ดสองตัวเดียว
เจ็ดสองอืม
ตัวเดียวเด้อ
ตัวเดียวเลย
แม่น
ลางเม็ดเดียว
เนาะตัวใดเม็ดเดียวเนาะ
อ่าแล้วแต่
มันได้ส่ำ
เอา
แล้ว
นั้นเด้มันได้ส่ำนั้น
ได้ได้ซ้ำนั่นก็เอาซ้ำนั่นละ
แล้วแต่ผู้ให้แล้วเนาะ
มันบ่ไปบ่ได้ฝืนไหม
เลย
ฟื้นเด้
ครับ
เออตัวอื่นก็ฝืนไป
เอา
อ่ะเขียนแล้วแล้วพี่น้องเขียนไปพร้อมๆกันนี่แหละเอาน่าจะได้แล้วตัวเลข
วงกบตัวใด
มีมีหยังเพิ่มอีกบ่ครับนี่
บอกว่าจะบ่เพิ่ม
บ่ได้เพิ่มหยัง
สามตัวนี้เน้นตัวใดสามตัว
ตามตัวเน้นที่แปดเก้าแปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
นะ
อ่ะวงกลมแดงแดง
สองตัวบนเด้เน้นตัวใด
สองตัวบนกับเพิ่นนี่สี่เก้า
สี่เก้า
ก็อยู่ใน อันนี้ละนี่
อืมในกรอบนี้
ในสามตัวนี่ละ
ถ้ามีแต่แท้ๆแล้วสามกับสี่นี่มีคัก
หืม
สามกับสี่นี่มีคักๆ
ๆมีแต่แท้ๆแล้วถ้าสิ
เอาเพิ่นคือว่า
สิจับคู่ตัวบ่
บางสำนักนี่เพิ่นว่าสามนี่โยนเข้าป่าเด้
สามก็ เออสาม
เออโยนบ่ได้
สามสามสาม
การโยนเอ่อโยนกับ
สามนี่โยนเข้าป่าแล้วโยนลงน้ำแล้ว
โยนกับป้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวแต่สี่สิเนี่ย
เออ
หืม
เดี๋ยวสี่สินี่
โดยโดยเฉพาะไอ้เก้าสามเนี่ยเพิ่นว่าบ่มาเลย
เพิ่นว่า
แม่นถ้าจับคู่กันนี่แฮงแต่บ่มาคัก
เอา
โยนลงน้ำไปเพิ่นว่า
เก้าสามเก้าสองโยนเข้าป่าแล้ว
เอาเอา
เอาแต่ว่ามันคนละสูตรละเอา
เอาสูตรเอาตามนั้นละ
สูตรใครก็สูตรมัน
สูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรพ่อไสว
แม่น แม่น
อันล่างนี่บ่ต้องวงกลมดอก เดี๋ยว
เม็ดเดียวเด้
วงรถมันใครเด่น
มันมีตัวเดียว มันมีตัวเดียว
วงรถตัวเดียวเลยมันเด่นดี
อ่า
เนาะ
สิสิเขียนตัวสิเขียนตัวแดงๆให้เบิ่งเอาเหนียว
ของแท้
บ่เพิ่นกันหลายตัวอยู่ดอกสองสามตัวแล้วบ่ให้
บ่ให้ให้หางเดียว
หางเดียวพอ
ตัวนี้มันเด่นของเขาเตะ
แม่นดึงเอาเขา
มีร้องบ่
มีร้อยสามเจ็ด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 สามบ่เอาบ่ให้บ่ลง
บ่เอา
มันไปเจอก็เลขเพิ่นอีกเดี๋ยวเพิ่นจะว่าเฮาเอาลงไว้เพิ่น
โอ้มีมีเจ็ดสาม
นะเดี๋ยวบ่ลง
ของกล้วยกล้วย
ของบ่พอ
ของกล้วยกล้วยนี่ ของกล้วยกล้วยงวดมื้อนี่เอาของกล้วยกล้วยมาแล้ว
เอา
กล้วยไม่จังไว้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่น่ะเก้า
สี่
กล้วยมีสิบสี่หน่วยนี่
เออสี่
อ่าเอากล้วยกล้วยนะพี่น้อง
เอาเดี๋ยวพี่น้องที่ว่า
ไปเบิ่ง
เขียนนานจังที่ว่า
พี่น้องที่ว่าเจ้าซาด
เอีอ มันจะเขียนให้งามๆให้ตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเอาบัดนี้แล้วละ
พี่น้องเจ้าที่ว่าเจ้าซาอีกเด้นี่
ถ้าไม่มีตัวเพิ่ม อ่า
เราบ่โทษดอกให้ได้เฮ็ดได้อะหนึ่งสองสามมันเอาไปเลขอะตัด ตัดออกไปสองตัวแล้วก็ตัด
วงให้เพิ่นเห็นเด่นๆชัดๆเดี๋ยวเพิ่นจะว่าทำคลิปจนจะแก่ตายแล้วไม่เขียนให้ดูสิว่าอีกอันเพิ่นบ่ฟังเฮาเว้าหื้อใด
บอกว่าเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็วเพิ่นสิดาแล้วโดนแล้วนี่
บอกมับๆอยู่ เอาเอา
บอกเลยเอาเลยเนี่ย
นี่เอาเบิ่งบัดนี้
ของกล้วยกล้วยเอา
ของก็กล้วยแล้วเนี่ย
กับบอกให้เขียนไว้พร้อมกันก็สิได้แล้วพร้อมกัน ผู้ใด
ของกล้วยกล้วย
ผู้ใดเขียนไปพร้อมกันก็ได้เห็นก่อนแล้ว อันนี้ผู้ใดรอเบิ่งกับนี่ มีซ้ำนี่งวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
แม่มีเท่านี้
ของพ่อไสวอะ
แม่เนาะ
นี่ชัดเจนแล้วละ
ก็บ่แม่นพิเศษเด้อแต่ว่าเพิ่นก็ได้ได้ได้ตัวเดียวแต่หลายตัวอยู่ดอกมันบ่มันไปบ่ได้
โอเคเอาเดี๋ยวสรุป
เอาตัวนี้ตัวเดียวเจ็ดสอง
พ่อไสวบุรีรัมย์สองมกราหกแปดบนวิ่งสามกับสี่นะครับสามตัวแปดสี่เก้าแปดเก้าสามสี่เก้าเก้าสามศูนย์สามแปดสามส่วนล่างวิ่งสองจับคู่ให้เม็ดเดียวก็คือเจ็ดสองอ่ะพี่น้อง
แต่ว่าเลขบนนี่กลับหัวได้เด้อเก้า
โอ้
ครับ
เป็นเป็นสี่หกก็ได้
เออ
แมน
อันนี้เว้าให้ฟังก่อนเว้าบ่หันบ่ได้เว้าเนาะ
ครับ หัวกับเก้ากับหัว
ครับ กันไว้นะเด้อ
แม่
กันเนาะ
เป็นเป็นสี่หกบ่เนี่ย
ครับ
สี่หกก็ได้
แม่น
โอเคแปดสี่หกแปดสี่เก้าเนาะ
แม่นคันสิบอกกันนี่มันสิหลายตัว
ครับ
แปดหกสามแปดเก้าสามก็ได้เนาะอันไหนมีเก้าแล้วเอาเปลี่ยนเป็นหกน้ำอ่ะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณพ่อไสวมากๆครับผม
ครับ คุณพ่อไสวครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ